จัดอันดับท็อปเซเว่นเซ็นเตอร์แบ็กค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสวัสดีครับสาวกปีศาจแดงสายเลือดแมนยูคดเคี้ยวเลี้ยวมาแล้วหากชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสายเลือดแมนยูด้วยนะครับอันดับที่เจ็ดฟิลโจนมูลค่า สิบเจ็ดจุดสาม ล้านปอนด์จากแบล็กเบิร์นโรเวอร์ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง อดีตเซ็นเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคาดหวังว่าจะกลายเป็นยอดนักเตะทดแทนคีย์แมนในช่วงเวลาดังกล่าวอย่างริโอเฟอร์ดินานด์และเนมายามาดิชที่โรยราแต่จนแล้วจนรอดปราการหลังชาวอังกฤษรายนี้ไม่อาจก้าวขึ้นมาเป็นแข้งระดับท็อปอย่างที่เฟอร์กี้คาดหวังฟิลโจนเขาเข้าออกออกในตำแหน่งตัวจริงตลอดเก้าฤดูกาลที่ผ่านมาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยปัญหาอาการบาดเจ็บขัดขวางไม่ให้ฝีเท้าของเขาได้ไปถึงฝั่งฝันอันดับที่หก มาร์กอสโรโฮมูลค่า สิบแปด ล้านปอนด์จากสปอร์ติ้งลิสบอนฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ลูกหม้อของเอสตูเดียนเตสผู้สร้างชื่อในยุโรปกับสปอร์ติ้งก่อนที่จะถูกฟานเก่าคว้าตัวมาร่วมทัพถูกวางบทบาทปราการหลังและแบ็กซ้ายให้กับเจ้าตัวแม้จะไม่สามารถรักษาตำแหน่งตัวจริงได้อย่างสม่ำเสมอแต่โรโฮก็มีส่วนร่วมกับเกมอยู่ตลอดสามฤดูกาลแรกของทีมก่อนที่จะค่อยๆถูกลดบทบาทเมื่อโชเซ่มูรินโญ่เข้ามารับตำแหน่งแทนที่ฟานเกามาร์กอสโรโฮถูกปล่อยตัวถาวรให้กับโบก้าจูเนียร์ตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ห้า วิกเตอร์ ลินเดเลฟ มูลค่า สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์จากเบนฟิก้าฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เซ็นเตอร์แบ็กตัวความหวังในยุคของมูรินโญ่แม้จะออกสตาร์ทฤดูกาลแรกด้วยการเป็นกำลังสำรองของคริส สมอลลิงกับฟิลโจนแต่เจ้าตัวก็สถาปนากลายเป็นคีย์แมนของทีมฤดูกาลหลังก่อนที่จะกลายเป็นตัวเลือกแรกในการจับคู่ปราการหลังตัวกลางร่วมกับแฮร์รี่แม็กไกวร์อันดับที่สี่ ราฟาเอล วาราน มูลค่า สามสิบสี่ ล้านปอนด์บวกออปชั่นโบนัส แปด ล้านปอนด์จากเรอัลมาดริดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง วารานเป็นเซ็นเตอร์แบ็กรายล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้ามาร่วมทัพโดยรายงานจาก บี บี ซี ระบุว่าดีลดังกล่าวมีมูลค่า สามสิบสี่ ล้านปอนด์และอาจจะพุ่งเป็น สี่สิบสอง ล้านปอนด์หากรวมโบนัสออปชั่นทั้งหมด ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบแปด ปีได้รับการคาดหวังจากสาวกเรดเดวิลว่าจะสามารถเข้ามาช่วยยกระดับแนวรับได้จากประสบการณ์ที่เขาได้รับมาจากเรอัลมาดริดและทัพเลสบอลเมื่อลินเดเลฟรวมไปถึงเอริกบายี่มีช็อตการเล่นเกมรับที่น่ากังวลหลายต่อหลายครั้งตลอดช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา สาม เอริกบายี่มูลค่า สามสิบสี่จุดสอง ล้านปอนด์จากบียาร์เรอัลฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด เซ็นเตอร์แบ็กคนแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีที่ปีศาจแดงทุ่มทุนมากกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ซิลมาร่วมทัพและนับเป็นแข้งรายแรกที่โชเซ่มูรินโญ่คว้ามาเสริมแกร่งเจ้าตัวออกสตาร์ทได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลแรกกับทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่กลับถูกปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานจนไม่สามารถรักษาระดับความแข็งแกร่งในฟอร์มการเล่นได้และกลายเป็นเพียงตัวเลือกลำดับท้ายๆของโอเล่กุนนาร์โซชาในเวลานี้อันดับที่สอง ลิโอเฟอร์ดินานด์มูลค่า สี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์จากลีดยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันสอง องถึงสองพันสาม เจ้าของสถิตินักเตะอังกฤษค่าตัวแพงที่สุดในยุคดังกล่าว เมื่อบรรลุข้อตกลงย้ายจากทัพยูงทอง สู่ปีศาจแดง รวมไปถึงกลายเป็นกองหลังค่าตัวแพงสุดอันดับสองของโลกขณะนั้น เฟอร์ดินานด์สถาปนาตนเองกลายเป็นเซ็นเตอร์แบ็กคีย์แมนของทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ฤดูกาลแรกภายใต้การคุมทัพของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อยู่ยงในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด สิบสอง ฤดูกาล อันดับที่ หนึ่ง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ มูลค่า แปดสิบ ล้านปอนด์จากเลสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เจ้าของสถิติกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกเมื่อย้ายจากทัพจิ้งจอกสีน้ำเงิน สู่ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของโอเล่กุนนาร์โซชา ทำลายสถิติเดิมของเวอร์จิลฟานไดค์ที่ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันสู่ลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบแปด แม็กไกวร์ออกสตาร์ทฤดูกาลดังกล่าวด้วยการเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีมได้ทันที เจ้าตัวได้รับการคาดหวังว่าจะถูกจับคู่กับคู่หูคนใหม่อย่างราฟาเอลวารานสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึง เพื่อนๆสาวกปีศาจแดงมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ